สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูอีกครั้งนะคะครูชุติการถิ่นมาศเนาะหรือว่าครูแต้มนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่สามแล้วนะคะเรื่องของบุคคลสำคัญค่ะสำหรับบุคคลสำคัญนะคะของชาติและท้องถิ่นวันนี้นะคะที่เราจะศึกษากันนะคะเป็นเรื่องของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในรัชกาลที่เก้าค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะคะมาตรฐานการเรียนรู้ที่ส สี่จุดสาม ค่ะเข้าใจความเป็นมาของชาติไทยวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยมีความรักความภูมิใจและธำรงความเป็นไทยค่ะส่วนตัวชี้วัดนะคะเป็นตัวชี้วัดที่ส สี่จุดสาม ป สองทับหนึ่ง ค่ะระบุบุคคลที่ทำประโยชน์ต่อท้องถิ่นหรือประเทศชาติค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือนักเรียนสามารถอธิบายพระประวัติและพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้ค่ะ สองค่ะนักเรียนจะสามารถวิเคราะห์นะคะประโยชน์ที่เกิดขึ้นต่อประเทศชาติจากการทรงงานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้ค่ะ สามนะคะนักเรียนจะเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญนะคะของการนำแบบอย่างที่ดีไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะหัวข้อใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องของบุคคลสำคัญนะคะของชาติและท้องถิ่นค่ะเรื่องราวของบุคคลที่เราจะศึกษากันในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวนะคะของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในรัชกาลที่เก้าค่ะ โดยก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนช่วยกันทำนะคะนั่นก็คือกิจกรรมตอบคำถามค่ะแล้วก็กิจกรรมฝึกสังเกตภาพนั่นเองค่ะพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าบุคคลนะคะที่ได้รับการยกย่องนะคะให้เป็นบุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่นเนี่ยควรเป็นบุคคลนะคะที่มีลักษณะการปฏิบัติตนยังไงคะ อ่ามีเพื่อนบอกมีความเสียสละใช่ไหมคะมีอะไรอีกเอ่ย อ่ามีความกล้าหาญเนาะเก่งมากเลยนะคะที่นักเรียนมาตอบมาเนี่ยถูกทั้งหมดเลยนะคะ ลักษณะของผู้ที่จะเป็นบุคคลสำคัญของชาติได้นะคะก็ต้องมีความเสียสละนะคะประโยชน์ส่วนตนนะคะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะแล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียนพอจะยกตัวอย่างนะคะบุคคลสำคัญของชาติท่านใดบ้างคะที่นักเรียนพอจะรู้จักหรือว่าคุ้นเคยได้ยินชื่อมาคะ อ่าเก่งมากเลยนะคะมีคนยกตัวอย่างนะถึงพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะบรมนาถบพิตรนั่นเองนะคะนี่ก็เป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะคะแล้วนักเรียนสามารถตอบครูได้หรือเปล่าคะว่าพระองค์ท่านเนี่ยได้ทำคุณประโยชน์นะคะให้แก่ประเทศชาติของเราเนี่ยยังไงบ้างคะ อ่าเก่งมากเลยนะคะหลายคนเนี่ยเริ่มยกตัวอย่างได้แล้วนะคะก็คือพระองค์เนี่ยทรงสนับสนุนนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยดำเนินชีวิตนะคะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะถ้าใครอยากรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็สามารถไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เนาะต่อมาค่ะครูมีหนึ่งรูปนะคะให้นักเรียนช่วยกันนะคะฝึกสังเกตภาพค่ะ นักเรียนรู้จักบุคคลในภาพหรือเปล่าคะ อ้าวบางคนบอกรู้จักบางคนบอกไม่รู้จักใช่ไหมคะไหนคนที่รู้จักนะคะพอจะตอบครูได้หรือเปล่าคะว่าบุคคลในภาพนี้คือใคร อ่าเก่งมากเลยนะคะก็คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอนะคะเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะคะกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นั่นเองค่ะใครที่ตอบได้เนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะต้องตบมือให้ตัวเองแล้วเนาะ เอาละค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะเดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษานะคะแล้วก็รวบรวมข้อมูลด้วยตนเองนะคะเกี่ยวกับพระประวัตินะคะแล้วก็พระกรณียกิจนะคะของ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะคะกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในรัชกาลที่เก้าค่ะโดยครูจะให้เวลาในการหาข้อมูลนะคะสิบนาทีเหมือนเดิมพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วไปหาข้อมูลกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะได้ข้อมูลกันมาครบถ้วนหรือเปล่าเอ่ย อ่าหลายคนเริ่มรู้แล้วใช่ไหมคะว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีความสำคัญนะคะยังไงต่อประเทศไทยเรานะคะแล้วก็ทำไมถึงได้รับการยกย่องใช่ไหมคะให้เป็นบุคคลสำคัญเนาะเดี๋ยวเรามาดูพระประวัติของพระองค์ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะคะกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในรัชกาลที่เก้านะคะพระองค์เนี่ยเป็นพระธิดานะคะใน สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมนะคะพระบรมราชชนกนะคะและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั่นเองนะคะพระองค์เนี่ยทรงประสูตินะคะเมื่อวันที่หกพฤษภาคมนะคะพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกค่ะและเป็นพระเชษฐภคินีนะคะของรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะคำว่าพระเชษฐภคินีนะคะนั่นก็คือคำว่าพี่สาวนั่นเองค่ะพระองค์เนี่ยทรงเป็นพี่สาวของรัชกาลที่แปดและก็รัชกาลที่เก้าของเราค่ะ เอาละค่ะคราวนี้นักเรียนพอจะตอบครูได้หรือเปล่าคะว่าเพราะเหตุใดนะคะพระองค์เนี่ยถึงได้รับการยกย่องนะคะให้เป็นบุคคลสำคัญของชาติค่ะ อ่าจากที่หาข้อมูลมาน่าจะพอตอบคำถามครูได้แล้วเนาะ อ่าเก่งมากเลยค่ะนั่นก็คือพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเนาะแล้วก็ทรงนำเอาความรู้นะคะที่พระองค์มีเนี่ยมาพัฒนาให้กับชาติไทยของเราให้เจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะมีอีกหนึ่งคำถามนะคะแล้วนักเรียนพอจะตอบครูได้หรือเปล่าคะว่า พระองค์เนี่ยทรงมีพระกรณียกิจที่สำคัญในด้านใดบ้าง ลองยกตัวอย่างซิว่าเมื่อกี้เนี่ยนักเรียนได้ข้อมูลมาเนี่ยพระกรณียกิจของพระองค์มีด้านอะไรบ้างคะ อ่าเก่งมากเลยนะคะพระองค์ก็ มีความสำคัญเนาะในด้านของการศึกษานะคะแล้วก็ด้านการแพทย์นั่นเองนะคะนอกจากการศึกษาแล้วก็การแพทย์แล้วเนี่ยพระองค์มีพระกรณียกิจที่สำคัญยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยดีกว่าค่ะ พระกรณียกิจของพระองค์นะคะหนึ่งเลยเนี่ยก็คือพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ที่มีจริยวัตรเนี่ยคะที่งดงามนะคะแล้วก็ทรงเป็นผู้ที่มีความกตัญญูนะคะต่อพระชนกแล้วก็พระชนนีนั่นเองนะคะและทรงช่วยเลี้ยงดูนะคะพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์นะคะทั้งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดแล้วก็รัชกาลที่เก้าด้วยความรักและความเมตตานั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะพระองค์ยังทรงงานนะคะในด้านของการสาธารณสุขด้วยนะคะนั่นก็คือพระองค์ทรงนำแพทย์อาสานะคะในมูลนิธิพอสวนะคะออกตรวจเยี่ยมนะคะดูแลสุขภาพนะคะของราษฎรนะคะในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะแล้วก็ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์นะคะมูลนิธิต่างๆนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ทุกข์ยากด้วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียนพอจะตอบครูได้หรือเปล่าคะว่าพระกรณียกิจในด้านการแพทย์ของพระองค์เนี่ยทรงก่อประโยชน์ให้กับประเทศของเราเนี่ยยังไงบ้าง อ่าเก่งมากเลยนะคะก็คือประชาชนในพื้นที่ห่างไกลนะคะในถิ่นทุรกันดารต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการรักษาพยาบาลนะคะที่ดีเนาะด้วยแพทย์ที่มีความสามารถนั่นเองค่ะ เอาละค่ะพระกรณียกิจของพระองค์เนี่ยยังไม่หมดเนาะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะคะ พระกรณียกิจด้านต่อไปค่ะนั่นก็คือพระองค์เนี่ยทรงเยี่ยมนะคะราษฎรในถิ่น เนาะคะทุรกันดารนะคะแล้วก็ทรงพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กนะคะทรงสนับสนุนนะคะให้เยาวชนไทยเนี่ยได้เข้าร่วมการแข่งขันนะคะโอลิมปิกวิชาการนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ทรงประทานนะคะทุนให้กับเยาวชนต่างๆนะคะที่มีความรู้ความสามารถเนาะได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะนำเอาความรู้เนี่ยมาพัฒนาชาติไทยเราต่อไปนั่นเองค่ะ เอาละค่ะอีกพระกรณียกิจของพระองค์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นั่นก็คือพระองค์นะคะทรง นิพนธ์นะคะหนังสือที่ให้ความรู้แก่เราเนาะเช่นเรื่องแม่เล่าให้ฟังนะคะเนี่ยก็เป็นพระราชประวัติเนาะส่วนตัวของพระราชชนนีของพระองค์นั่นเองนะคะแล้วก็พระองค์เนี่ยยังทรงเป็นพระอาจารย์นะคะที่ช่วยสอนหนังสือนะคะเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสนะคะให้แก่นิสิตในมหาวิทยาลัยด้วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคราวนี้นักเรียนพอจะตอบครูได้หรือเปล่าคะว่าพระกรณียกิจด้าน การศึกษาเนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติของเราเนี่ยยังไงบ้างคะ อ่าเก่งมากเลยเนาะก็คือทำให้สังคมไทยของเรานะคะมีประชาชนนะคะที่มีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะจากนานาชาตินั่นเองค่ะ เอาละเมื่อกี้เนี่ยเราได้ศึกษาพระราชกรณียกิจของพระองค์เนี่ยเยอะเลยเนาะแล้วนักเรียนทราบหรือเปล่าคะว่าเพราะเหตุใดนะคะ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยจึงทรงประกอบพระกรณียกิจมากมายเนี่ยต่อประเทศชาติของเราคะ อ่าถูกต้องค่ะก็คือพระองค์เนี่ยต้องการนะคะให้ที่จะเห็นเนาะประชาชนคนไทยของเรานะคะอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตเนี่ยที่ดีกว่าเดิมนะคะพระองค์เนี่ยจึงอุทิศนะคะกำลังพระวรกายนะคะบำเพ็ญพระกรณียกิจต่างๆนะคะตลอดพระชนชีพของพระองค์นะคะเพื่อประชาชนชาวไทยของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะยังมีอีกหนึ่งคำถามนะคะ นักเรียนพอจะตอบครูได้หรือเปล่าคะว่าพระองค์เนี่ยทรงปฏิบัติ พระองค์อย่างไรนะคะต่อประโยชน์เพื่อส่วนรวมคะ อ่าพระองค์เนี่ยทรงช่วยเหลือใช่ไหมคะราษฎรนะคะเสียสละแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั่นเองเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์นะคะที่เกิดขึ้นต่อประเทศชาติของเรานะคะจากการทรงงานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์กันค่ะ เรามาสรุปกันเลยเนาะด้านแรกนะคะก็คือประโยชน์ที่พระองค์ทรงทำเนี่ยก็เพื่อให้ราษฎรเนี่ยนะคะได้ดำรงชีวิตเนี่ยอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีเรื่องของมูลนิธิใช่ไหมคะแพทย์อาสาสมัครเนาะพอสวนะคะก็จะทำให้ราษฎรเนี่ยได้รับนะคะบริการสาธารณสุขที่ทันสมัยและก็ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะด้านการศึกษาเนาะก็เกิดประโยชน์นะคะก็คือการศึกษาของไทยเราเนี่ยก็ได้รับการยอมรับนะคะแล้วก็มีความทัดเทียมกับนานาชาติมากขึ้นนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะประชาชนคนไทยของเราเนี่ยก็จะได้มีความรู้ความสามารถนะคะทั้งในเรื่องของวิชาการนะคะแล้วก็ทักษะอื่นๆเนาะซึ่งสามารถแข่งขันนะคะกับประเทศต่างๆทั่วทั้งโลกได้นั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูกิจกรรมดีกว่าค่ะเป็นกิจกรรมรู้จักพระกรณียกิจนั่นเองนะคะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันทำเครื่องหมายนะคะถูกหน้าข้อความนะคะที่เป็นพระกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะแล้วก็ทำเครื่องหมายผิดนะคะหน้าข้อความที่ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ข้อความที่หนึ่งค่ะเขาบอกว่า ริเริ่มนะคะมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพค่ะเพื่อพัฒนาอาชีพให้แก่ประชาชนค่ะข้อนี้ถูกหรือผิดคะนักเรียน อ่าข้อนี้ผิดนะคะข้อนี้ไม่ใช่เนาะ ข้อต่อไปค่ะเขาบอกว่าสนับสนุนนะคะให้เยาวชนไทยเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการค่ะข้อนี้เนี่ยถ้าใครตั้งใจฟังครูเนี่ยต้องตอบได้แน่นอนค่ะข้อนี้ถูกหรือผิดคะ อ่าถูกต้องเนาะเป็นพระกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะ ต่อไปค่ะเขาบอกว่าจัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานค่ะทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ค่ะข้อนี้ถูกหรือผิดคะนักเรียน อ่าข้อนี้ไม่ใช่เนาะเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่ค่ะเขาบอกว่าส่งเสริมมูลนิธิพอสวนะคะนำแพทย์อาสาสมัครไปรักษาพยาบาลประชาชนในถิ่นทุรกันดารค่ะข้อนี้ ถูกหรือผิดคะนักเรียน อ่าข้อนี้ถูกต้องเนาะเป็นพระกรณียกิจของพระองค์ท่านนั่นเองนะคะเอาละใครยังตอบถูกถูกผิดผิดอยู่นะคะลองไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาละค่ะนักเรียนแล้วนักเรียนพอจะบอกครูได้หรือเปล่าคะว่านักเรียนจะนำแบบอย่างนะคะการปฏิบัติตนของพระองค์ท่านเนี่ยมาประยุกต์ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างคะ ลองช่วยกันตอบหน่อยสิ อ่าโอเคนะคะมีเพื่อนตอบมาหลากหลายเลยเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปเป็นแผนผังความคิดเลยแล้วกันนะคะ แนวทางนะคะที่เราจะ นำแบบอย่างของพระองค์ท่านเนาะไปปฏิบัติใช้นะคะในชีวิตประจำวันของเรานะคะอย่างแรกเลยที่เราสามารถทำได้นะคะก็คือทำประโยชน์แก่ส่วนรวมนั่นเองเนาะอย่างเช่นง่ายๆนะคะเวลานักเรียนเนี่ยเดินไปเห็นขยะนะคะตกอยู่เนี่ยนักเรียนก็สามารถเก็บขึ้นมาได้เนาะอันนี้เนี่ยก็ถือว่าทำประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะที่นักเรียนแบบเราเนี่ยสามารถทำได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็คือช่วยเหลือนะคะเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะให้กับผู้อื่นนั่นเองนะคะเช่นนักเรียนอาจจะรู้จักนะคะสอนการบ้านเพื่อนนะคะแค่นี้เนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะที่นักเรียนสามารถทำได้แล้วนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นสิ่งง่ายๆที่นักเรียนสามารถทำได้ทุกคนนะคะแล้วก็ทำได้ทุกวันเลยนั่นก็คือการตั้งใจเรียนนั่นเองค่ะแค่นี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นการนำแบบอย่างของพระองค์ท่านเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะคะแล้วก็พ่อแม่ของเราเนี่ยจะได้ภูมิใจด้วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนมาวิเคราะห์นะคะว่า ถ้านักเรียนเนี่ยนำเอาแบบอย่างของพระองค์ท่านเนี่ยมาประยุกต์ใช้แล้วเนี่ยจะมีประโยชน์ยังไงบ้างเนาะแล้วถ้าเราไม่นำไปปฏิบัติใช้เนี่ยจะเกิดผลเสียยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เอาละมาช่วยกันวิเคราะห์ดีกว่าค่ะถ้านักเรียนนำเอาแบบอย่างของพระองค์ท่านเนี่ยไปปฏิบัติใช้ค่ะจะเกิดผลดียังไงบ้างคะ อ่านะคะ คนในสังคมเนี่ยก็เราก็จะได้พัฒนาความรู้ความสามารถไปเนาะหรือว่าเราก็สามารถยึดพระองค์ท่านนะคะเป็นแบบอย่างนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองเนาะให้กลายเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถได้นั่นเองนะคะแล้วถ้าเราไม่นำเอาแบบอย่างของพระองค์ท่านไปปฏิบัติใช้ล่ะคะจะเกิดผลเสียยังไงบ้าง อ่าเราเนี่ยก็จะไม่มีความรู้ความสามารถเนาะแล้วก็ไม่สามารถเป็นกำลังนะคะในการช่วยที่จะพัฒนาประเทศชาติของเราได้นั่นเองนะคะก็รู้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมนำเอาแบบอย่างของพระองค์ท่านนะคะไปปฏิบัติใช้เนาะในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะ เอาละค่ะจากที่เราได้เรียนไปเนาะเรื่องของพระประวัตินะคะแล้วก็พระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะคะกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในรัชกาลที่เก้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะครูก็มีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันลองไปทำดูนะคะไปดูกันรายละเอียดของกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มกันเนาะศึกษานะคะเกี่ยวกับพระกรณียกิจนะคะของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะมาหนึ่งตัวอย่างค่ะจากนั้นเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยบันทึกข้อมูลนะคะลงในแบบบันทึกเนาะแล้วก็นำมาจัดทำนะคะเป็นป้ายนิเทศนะคะเพื่อเผยแพร่ความรู้นะคะให้กับคนอื่นๆในโรงเรียนเรานั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะแบบบันทึกพระกรณียกิจนะคะที่ครูได้ทำมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างเนาะ สำหรับพระกรณียกิจนะคะที่ครูเลือกเนาะก็เป็นเรื่องของด้านการแพทย์นะคะแล้วก็สาธารณสุขนะคะนั่นก็คือเรื่องของมูลนิธินะคะพอสวนั่นเองนะคะความสำคัญของพระกรณียกิจนะคะก็คือเป็นกิจการแพทย์นะคะที่ตั้งขึ้นตามพระราชดำรินะคะของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะที่ทรงพบเห็นความยากลำบากนะคะของราษฎรในด้านสาธารณสุขนะคะพระองค์เนี่ยจึงทรงจัดหานะคะแล้วก็ส่งเสริมให้มีแพทย์นะคะและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยไปช่วยเหลือนะคะและให้การรักษาพยาบาลป้องกันโรคนะคะช่วยส่งเสริมแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพอนามัยนะคะของประชาชนในถิ่นทุรกันดารพื้นที่ห่างไกลนั่นเองค่ะ ส่วนประโยชน์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะต่อสังคมและประเทศชาตินั่นก็คือราษฎรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยก็ได้รับบริการนะคะทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่ทันสมัยนะคะแล้วก็เจ็บป่วยน้อยลงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ครูทำมาให้เนาะนักเรียนก็ลองไปปรับใช้นะคะแล้วก็ยกตัวอย่างด้านอื่นๆดูนะคะ เอาละค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้นะคะที่เราได้เรียนกันในวันนี้ดีกว่าค่ะว่าเราได้อะไรไปบ้างเนาะ มาช่วยกันสรุปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียนก็จะเห็นแล้วนะคะว่าสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ ทรงนำความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะของราษฎรชาวไทยนะคะให้ทำให้เกิดประโยชน์นะคะต่อประเทศชาติของเรานะคะแล้วก็ทรงเป็นแบบอย่างนะคะที่ดีนะคะต่อประสงค์นิกรชาวไทยของเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะครูยังมีแบบทดสอบนะคะมาช่วยกันทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะคะผ่านแบบทดสอบสามข้อค่ะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อแรกพร้อมๆกันเลยค่ะเขาถามว่าพระกรณียกิจด้านการแพทย์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านใด หนึ่ง ประชาชนมีการศึกษาที่ดี สอง ประชาชนมีสุขภาพที่ดี สาม ประชาชนมีที่อยู่อาศัยค่ะ ข้อนี้เนี่ยเขาถามถึงพระกรณียกิจในด้านการแพทย์นะคะนักเรียน อ่าข้อนี้เก่งมากค่ะก็คือตอบข้อที่สองนั่นเองนะคะก็คือทำให้ประชาชนเนาะในพื้นที่ห่างไกลนะคะถิ่นทุรกันดารเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะข้อสองค่ะเขาถามว่าพระพระกรณียกิจใดนะคะของพระองค์นะคะที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาค่ะ ข้อหนึ่งค่ะมูลนิธิแพทย์อาสา ข้อสองการเผยแผ่ พระไตรปิฎกฉบับสากลข้อสามค่ะการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการค่ะ ข้อไหนดีเอ่ย อ่าข้อนี้เขาถามถึงด้านการศึกษาเนาะฉะนั้นตอบข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่สามนั่นเองนะคะก็คือส่งส่งเสริมนะคะเรื่องของความเป็นเลิศทางด้านวิชาการนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วเนาะข้อที่สามค่ะเขาถามว่าข้อใดนะคะเป็นลักษณะนิสัยค่ะของบุคคลที่จะทำประโยชน์นะคะให้แก่ท้องถิ่นค่ะ ข้อหนึ่งค่ะมีความเสียสละ ข้อสองมีความเห็นแก่ตัว ข้อสามมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ข้อไหนคะถึงจะเป็นลักษณะที่สำคัญนะคะของบุคคลที่ทำประโยชน์ให้กับท้องถิ่นค่ะ อ่าข้อนี้ไม่ยากเลยเนาะข้อนี้ตอบข้อที่เท่าไหร่คะ อ่าเก่งมากค่ะข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งเนาะก็คือมีความเสียสละนั่นเองนะคะเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมค่ะ เอาละค่ะนักเรียนวันนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้กันแล้วนะคะว่าสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในรัชกาลที่เก้าเนี่ยมีพระประวัติและพระกรณียกิจที่สำคัญต่อประเทศไทยอย่างไรนะคะดังนั้นเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้นะคะแล้วก็เห็นถึงความเสียสละของพระองค์ท่านแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะคะนำเอาแบบอย่างของพระองค์ท่านเนี่ยไปปฏิบัติใช้นะคะให้นักเรียนเนี่ย ประพฤติตนนะคะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะโดยคำนึงนะถึงความเหมาะสมแล้วก็วัยของนักเรียนด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ